บำรุงมาแล้วทั้งหน้าทั้งผิว แต่ลืมดูแลน้องสาวแห้งคันแล้วมีกลิ่นแบบนี้ก็ไม่ได้นะ
ปล่อยให้
สวัสดีค่ะได้รีวิวป้ายยาเซรั่มน้องสาวมา
โดน ไปบ่นกับเขาว่า
อากาศร้อนๆแบบนี้เหงื่อออกจากบ้านเราไม่ค่อยมั่นพอน้องสาวเริ่มมีกลิ่นอับไม่ค่อยสดชื่นเพื่อนรีบแนะนำเซรั่มดูแลจุดซ่อนเร้นช่วยดูแลปกป้องพร้อมส่วนผสมออร์แกนิกให้มั่นใจปลอดภัยไร้สารเคมีสัมผัสแรกที่ได้ใช้รู้สึกได้เลยถึงกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้แบบไม่ตะโกน
เนี้ย ใจ เหม็น เพื่อน ที่ นี่ รู้ หอม
หอมแบบเบาบาง
เนื้อ
ซึมไว ไม่เหนอะหนะ ผ่านการทดลองมาแล้วว่าไม่ระคายเคืองต่อผิว จากสถาบันในประเทศฝรั่งเศส พร้อมรับรองด้วยอย.
บอบบ
บางแค่ไหนอะหรอ
ขนาด
ทาบนดอกทิวลิปที่เขาว่าบอบบางสุดๆแล้ว ยังไม่มีผลแถมน้องเนี่ยยังช่วยยับยั้งและต่อต้านการเจริญเติบโตของแบคทีเรียมอยเจอไรเซอร์ตามธรรมชาติมอบความชุ่มชื่นและฟื้นฟูผิว
ที่มอย
ให้ตรงนั้นน่ะอวบอิ่มและขาวอมชมพูวิธีใช้ก็ง่ายๆเลยนะหลังจากอาบน้ำหยดน้อง
สำหรับ ใช้
1-2 หยดทาภาย